สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูมะเขือยาวผัดหมูสับนะครับ ส่วนประกอบมีดังนี้นะครับเพื่อนๆ มีมะเขือยาวหั่นแล้วครับ ใบโหระพา หมูสับครับผม พริกชี้ฟ้าแดงหั่นให้สวยงามครับ กระเทียมสับหยาบนะครับเพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ต้มน้ำให้เดือด แล้วเราก็จะใส่มะเขือยาวลงไปนะครับ ต้มมะเขือยาวให้สุกนะครับ เคล็ดลับที่ทำให้มะเขือยาวไม่ดำก็คือเราก็ต้องตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใช้กระชอนกดมะเขือลงไปนะครับ ถ้าไม่กดมะเขือก็จะดำนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ พอกดแล้วมะเขือสุก สียังเขียวสวย น่ารับประทานมากเลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากมะเขือสุกดีแล้ว ก็ตักขึ้นมาครับ พักไว้ นี่ครับเพื่อนๆ มะเขือยังเขียวสวยน่ารับประทานมากเลยนะครับ หลังจากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไปเลย ผัดจนกระเทียมหอมเหลืองสวยแล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผัดหมูให้สุกครับ หมูสุกดีแล้วตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว พริกชี้ฟ้าแดงที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ หนึ่งช้อน ตามด้วยพริกไทยสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อืม หอมมากเลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ใส่พระเอกของเราครับ มะเขือยาวครับ ที่เราต้มสุกแล้ว ลงไปผัดนะครับ เติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อย และตามด้วยใบโหระพานะครับเพื่อนๆ อืม กลิ่นหอมมากๆเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน บี้มะเขือออกหน่อยนะครับ เพื่อให้เครื่องปรุงซอสที่เราปรุงไว้เข้าไปในเนื้อมะเขือนะครับ แล้วก็ผัดต่อ อืม หอมมากๆเลยครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมรับประทานมะเขือยาวผัดหมูสับนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ มะเขือยาวผัดหมูสับ หอมน่ารับประทานมาก อืม อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย